ปลาคอครับ เก็บครับนี่รุ่นนี้ ครับผมก็ ขอสวัสดีพี่น้องครับผม ชาว YouTube ครับผม ก็เจอกับผมอีกแล้วครับ ช่องอินไซด์ ไทบ้านครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดโฟม ในนาครับผม ก็ ใส่แล้ว สองสามหลังแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนครับผม แล้วก็กลับมากับยางกลับมากับยามเลยเนาะ ว่าจะมีผลงานบ่ ครับผม ไปครับ ครับผมโอ้หลังนี่ บ่ค่อยดึง หลังนี้ดิ เอา ใส่ผ่านมาบางหันครับเป็นสีเค็งๆสีเค็งๆครับผมโฟมหลังนี่ โอ้นั่นเห็นตัวปลาแล้วครับ นี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยเหยื่อหอยครับผม <laughs> จะหลุนหนีบ่ ใส่ผ่านไปบางหันครับผมยางกลับมา นะแต้มแรกคืนนี้ครับผม ตอนแรกว่าสิบยามเลยครับผม <laughs> เอา เก็บครับผม ตัวงามอยู่ดอกพอได้ปนเนาะ หมดก่อนใส่เบ็ดรุ่นนี้โอ้ปล่อยครับ เอาปลดปลาครับผม ครับผมแต้มแรกเขา <laughs> ขอหน่อยสองนิ้วนี่แหละครับ ไปเก็บครับผม เดี๋ยวยางไปลุ่นหลังหนาต่อครับผม พุ่นละ ทางใส่กลับมาพุ่นละ ครับผม เห็นหลังนี้ตึงๆครับเสือกตึงๆอยู่บ่ ใส่ละปลายส่วน ส่วนส่วนส่วน ตีงบ่นี่ รูดหรอบ่ เงินกินเงินดีครับเห็นแล้ว ปลาคอครับ นี่ <laughs> พี่แต่รุ่นนี้แล้วครับ ยามรอบนี้ก็สิกลับแล้ว โอ้ โอ้มีแต่ปลาคอรุ่นนี้ครับ เป็นกินหอยเชอรี่ครับ เบ็ดโฟมเฮา เอาไปตืมกัน <laughs> สองตัวครับ คำนี้ เอาปลดครับผม เดี๋ยวยางไปต่อกัน เด็กบักกี่หลังแล้วครับ หลังผลกับว่าดึงครับ กินอยู่ครับแต่ว่า มันบ่ท่านกินดีปานใดครับหัวคำนี่ จังไดข่อยมาลุ้นยามเช้าครับยามเช้าน่าสิติดอยู่ เบ็ดก็เพิ่มเบอร์มาใหญ่อยู่ครับเบ็ดโฟม ไปปลดก่อนครับผม ปลดเรายางต่อเลย เอาครับผมพี่น้อง <coughs> ผลงานคำนี้ครับ นี่ นี่หอยเป็นเหยื่อเนาะ ก็หน่วยใหญ่กับแบงครับผมเครื่องเอากันไก่มานำ นี่ครับ ผลงานของ <laughs> รุ่น นี่แหละครับรุ่นปน ร่วมกันสิได้ ปนใหญ่อยู่วะนี่ หัวคำนี้เนาะ ก็ได้ประมาณนี้ครับผมลงประมาณจากหลังดูจาก อันดูครับพ่วมนี่จำบ่ได้ครับผม แคะใส่แคะใส่เลย เอาครับผม เดี๋ยวจังใดกะ มาลุ่น ยามน้ำกันมืออื่นครับผมสิกลับบ้านแล้วล่ะ หมายกับใกล้ๆบ้านนี่แหละครับผมว่าไกลบันได เดี๋ยวจังใดมาพอกันยามเช้าครับ ป่ะ ครับผม ก็สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับผม ในเวลา กูเบ็ดโฟมเฮาละครับ รุ่นเบิ่งเช้านี้สิเป็นจังไดครับ หลังนี้ หลังนี้บ่เอาครับผม <laughs> มาฮอดกัน แต่ยี่แต่เหี้ยหล่อนครับผมนี่ มาลุ้นเบิ่งครับผมเหยื่อหอยเชอรี่เฮา สิมีแต้มอีกบ่ หลังจากได้ปลาค่อน้อยไปสองตัว เนาะ เอาครับผม โอ้เสียงปลา ยามนี้ก็เสียงปลาอยู่เลยครับตีสี่แล้วครับผมตอนนี้ตีสี่ตีห้าครับ แต่ว่ายังมืดสนิทอยู่เลยปกติตีห้านี่ มีอาการจังหน่อยครับ <laughs> มีแสงจังหน่อยอยู่ครับ อันนี้ก็ บ่ตึงครับ เอาครับผม ขออนุญาตยางยางยามครับผมมีอาการหลังใดก็สิ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เหมือนเดิมครับผมไป อันนี้ก็บ่มี อาการ ไปครับ ครับผม อันนี้มีอาการครับผม เสานี่ สายตึงๆครับ ว่าสายกับตึงหลายหลังครับแต่ผมดึงขึ้นนี่มันบ่ไอ้มันขึ้นครับแต่หลังนี้บ่ขึ้นครับ ใส่มีตัว โอ้นั่นเห็นตัวแล้วครับ ปลาอีหยัง ปลาดุกครับผม เห็นปะ ปลาดุกอีหลีครับผม นี่ครับ ปลาดุก <laughs> แข็งกึ่งดึง นี่ครับแต้มแหลบของเรา แต้มแหลบของเรา ปลาดุกครับผม แข็ง <laughs> กินได้ปะเนี่ย เอาครับผมไปต่อครับ ใช่แบบนี้แหละ ครับผมพี่น้องครับหลังนี้เบิ่ง พันอุ้มลุ่มเลยครับ อยู่บ่สำนันละ นี่ครับโฟมอยู่ข้างล่าง ตั้งกล้องก่อนครับ ดึงไปทางไหนเนาะ โอ้ดึงครับดึงเลย ใช่ละ ปลาอยู่นี่ อะไรครับผมเห็นตัวละ ย่า โอ้ยแม่นพันคักตัว เห็นตัวแล้วครับแต่ว่าพัน พันแน่ นี่ครับผม ตัวปลาไหล แบบนี้ก็ปลาไหลสิครับ โอ้ ถ้าจิตนี่ว่ะ เรียบร้อยครับผม ออกแล้ว นี่ครับ ไหลปลาไหลปลาไหล เนี่ย ใส่กับ ผัดเผ็ดครับ รุ่นนี้ เอาครับผม สองแต้มแล้วเสานี่ ไปต่อครับผม โอ้ลมก็เย็นห่วยๆ เขาหน้าหนาวแล้วบ่ ไปครับ เกาะหญ้าบ่ เปล่า เบ็ดง่าง ย่างเบ็ดง่าง ย่างครับผม ครับผม ก็ยามไกลแล้วแล้วครับพี่น้องเลย โอ้ สองมีโตอยู่สองสองหลังเองครับผม ส่วนมากก็สิดึงไปพันกอหญ้าแต่ว่าหลุดครับผม เดี๋ยวประมาณ หาหลังนี่แหละวะโฟมเฮา เอา หลุนเบิ่งครับผมมีเพิ่มบ่ มีหลังนึง ผมมีอาการดึงอีกแล้วโอ้ย นี่แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวมากว่ามีอย่างครับ ตะขอ เบิ่งกันต่อครับ เกาะหญ้าบ่ เปล่า เบ็ดง่าง ย่างเบ็ดง่าง ย่างครับผม ครับผม โอ้ ยามเสร็จเรียบร้อยครับผมประมาณสี่สิบกว่าหลังนี่แหละ เช้านี้ก็มีแต้มอยู่ครับแต่ว่าบ่ค่อยหมานปานใด นะครับมีสองแต้มครับผมมีปลาดุกกับเอียนครับผม ปลาดุกกับปลาไหล สองแต้มครับบวกมือขึ้นกับ อีกสองแต้มครับผมปลาค่อน้อยสองตัว โอ้ตัวนี้คือเขาครับ นี่แหละครับ ลงเหยื่อหอยเนาะ ก็ มีอาการหลายหลังคือเก่าละครับเบ็ดโฟมเฮา แต่ว่ากับบ่อยู่เนาะน่าจะเป็นกับ ผมบ่ได้พันไว้น้ำแหละ ผม เสียบโยนเสียบโยนเลยนะครับ เอาครับผม ก็มีหมาแน่บ่หมาแน่เนาะนะครับ การ ใส่เบ็ดเนาะการหากินนะครับ สองแต้มเสานี่ ถือซะว่าพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศแล้วกันนะครับ ยามเช้าแล้ว เอาครับผมพี่น้องครับ นี่แหละสองแต้มนี่ ลากันไปแล้วล่ะครับผม เอา ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดติดตามเนาะ เป็นกำลังแรงใจครับผมให้ช่องน้อยๆช่องนี้ครับผมช่องอินไซด์ไทบ้านครับผม การหาอยู่หากินแบบนี้ล่ะ นะครับมีได้แน่บ่ได้แน่ นะครับมือหมานกับหมานอยู่ดอกนะครับ ฝากพี่น้องครับผม กดไลค์กดติดตามเนาะ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม